เบิดรอผม ก็มี ส่ำนี้ล่ะครับ มาพี่น้องมา อ้นศิลปะ สิมาประดิษฐ์ ของเล่น ยุคเก้าสิบ ย้อนวันวานที่คิดฮอดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นเอ่อคลิป อี พี สามพี่น้องเด้อ นี่ ผมก็ได้ เหลาไม้เรียบร้อยพี่น้องนี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้พี่น้องนี่กำลังดีเลย มาทดลองยิงกันเลยพี่น้องว่ามันสิดังบ่พี่น้อง นี่ กระดาษผมก็ได้เตรียมไว้แล้วล่ะ กระดาษเฮา ผมก็จะอัดเทียดก่อน อัดเทียดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อัดเทียดใส่ปลายไม้ก่อนหูไม้ก่อนเพราะว่าเป็นไม้หูโป่งนะ จ้ะ เอาด้ามด้ามอื่นต่อก่อน ง่ายกว่าพี่น้องเดี๋ยว ก็สิอัดเทียด หูอย่างใหญ่พี่น้องจักสิดังบ่ดังพี่น้อง ดังบ่ดังบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบั้งใหญ่ปานนี้รูใหญ่ปานนี้ผมบ่มันเคยเล่นอยู่พี่น้อง นี่ ผมก็เคย นี่ ประมาณนี้ นี่ ที่เคยเล่นมา ถ้าดังนี่คือสิดังแรงพี่น้องถ้าถ้าบ่ดังก็คือสิบ่ดังเลยพี่น้อง นี่ต้องทดลองพี่น้องจั่งสิรู้พี่น้อง อัดเทียดอัดเทียด อัดเทียดอัดเทียดก็อัดได้หลายเติบนะ อัดได้หลายเติบ ผมย้านบ่ดังแล้วหลายพี่น้องรูใหญ่นี่ เห็นบ่ มันจั่งใดผมผมว่า ผมเดา เอ้าแต่ก็บ่แน่พี่น้องเผื่อฟลุก ใส่สองเทียดเลยพี่น้อง หรือสิลองเทียดเดียวกันบ่พี่น้อง ลองสองเทียดกัน ลองสองเทียดไปเลย พอเทียดแรกมันผมใส่หน่อยผมว่า ตามหลังมันต้องเคาะจั่งซี้ มันสิเข้าบ่ล่ะพี่น้อง ใหญ่โพดบ่เข้า เอาลองเทียดเดียวพี่น้องลองเทียดเทียดแรกก่อนมันสิดังบ่ เห็นบ่ เดี๋ยว อันแน่นแล้ว ผมว่าแล้วมันสิบ่บ่ดังหลายกว่าคิดว่า มันใหญ่โพด อืม มันใหญ่โพดผมว่ามันใหญ่ไป ถ้าบ่ทดลองก็บ่รู้พี่น้องเด้อ <coughs> ต้องลองครับพี่น้อง จั่งสิรู้ ผมว่าสิสู้บั้งน้อยบ่ได้แล้วพี่น้องผมว่า ว่าแล้ว มันสิบ่ดังมันก็บ่ดังอีหลี เอาไหม อ้าวดังพี่น้อง <laughs> ซ้ำนี่เก่าเนาะพี่น้องเนาะเออซ้ำนี่เก่าอ่าถือถือว่าได้ฟังเสียงแล้ว ที่บ่ดังเอ่อช็อตแรกก็เพราะว่าผมเอ่อใส่กระดาษน้อยไปกระดาษบ่แน่นนะพี่น้องเด้อ ก็มีเสียงซ้ำนี่ก็พอมีแฮงพี่น้อง ก็พอมีแฮงอยู่เอาอีกจักหน่อยพี่น้องเอาอีกจักหน่อย เออถือว่า ถือว่าก็ยังพอใช้ได้นิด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 ยังดีเออ พอให้มีสีสันยุคเก้าสิบเนี่ยพี่น้อง ขอแถมอีกแหน่ หน่อย ตามหลักเล่นบังโป้เราก็ต้องตองสิพี่น้องเด้อมันจั่งสิได้อรรถรสนี่ ถ้ามันหลายเราก็เอาออกออกได้ นี่มันจั่งสิได้อรรถรสพี่น้อง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดู อ้าว ไปเร็วเด้อ นี่ <laughs> ดังอยู่เด้อพี่น้องอ้าว หรือว่าผมตัดไม้ยาวไปบ่หรือว่าน้ำมันบ่ได้ดูดกับไม้เด้อ สงสัยผมผมก็ว่าขอหนึ่งอยู่นะนี่ตัดวัดขอหนึ่งอยู่นะ เอาอีกเอาอีกพี่น้องเอาอีกเริ่มมีเสียงแล้ว เริ่มมีเสียงแล้ว หรือว่าผมตัดปลายไม้บ่เท่ากันบ่ บ่เกี่ยวนะ อีกเอาอีก ถ้าคอบ่ลงเราก็เอาออกอีก นี่นะ ก็ออกออกหลายพอเด้บัดนี้นั่น ใส่ได้หลายเลย นั่น ลงง่ายโพด มันบ่ดูด มันคือบั้งน้อยเรา ว้ายเที่ยวนี้บ่ผ่านพี่น้อง บ่มีเสียงเลยพี่น้อง เนาะติดตามผมจะไปเฮ็ดเอ่อบั้งน้อยๆดีกว่าพี่น้องบัดนี้ บั้งใหญ่ก็มีเสียงอยู่แต่มันบ่แซ่บพี่น้อง เอาถ้าไปเบิ่งเอ่อบั้งน้อยเราดีกว่าพี่น้องนี่ติดตามบั้งน้อยๆดีกว่าพี่น้อง บ่ผ่านบ่ผ่านแต่ก็มีเสียงพอมีแฮงอยู่ มีเสียงพอได้ฟังอยู่เก้าสิบอยู่ของเล่นอยู่เก้าสิบพออยู่ เอาไปติดตามเอ่อบั้งน้อยเราพี่น้องถ้าว่างเด้อถ้าบ่ว่างก็บ่ได้ลงให้เบิ่งเด้อขอบคุณการติดตามรับชมพี่น้อง เอ่อร่ำรวยทุกคนพี่น้องสวัสดีครับผม เบิดรอผม ก็มี ส่ำนี้ล่ะครับ